บัดนี้ข้าจักได้ก้าวตานสาธุกนิทานธรรมอติเตกาเลตั้งแต่ปางดังพวนโพธิสัตว์เจ้าของเฮาเสวยศาสตร์เกิดเป็นมนุษย์น้อยสวยสง่าเจ้าทางงามสุวรรณสามเสือเท้าพ่อกับแม่บ่เห็นหนตาบอดเมื่อทั้งสองคนนาดูตนบ่เห็นฟ้าบวชเป็นเดือเสียเท่าเนาในวานาป่าอยู่บรรณาศาลาคนละหลังห่างเว้นเว้นเศร้าบอกเกี่ยวกามอันว่าเขาและน้ำอาศัยลูกสุวรรณสามหาพลาผลดอกสัวกินต่างเขาส่วนว่าบาคันเท้าสุวรรณสามกะทุนเถิดหาพลามากไม่มาเลี้ยงกุสุวรรณด้วยว่าใจเท่านั้นแสนประเสริฐกูนามีเมตตาต่อขณะแนวเนื้อมายิงสาเสือกวางฟานสัตว์ป่าสัตว์นานาโมเนื้อได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวสามแม่นว่าไปตักน้ำอันมวนมัวสัตว์สาเดโนก็หากไปน้ำบากกะดังบ่ดีวันดอมนะเป็นพ่อบาลมีเท่ากะทำเพียนกายิ่งเมตตาจิตจริงจริงเจตนาก็ไว้ก็เลยได้ว่าหับผลเมื่อหนึ่งแก้วแกนตนดังจากคว้าผลพลามาแล้วมาถวายมันดาพมโมนีรสีพอน้ำบ่พอสิไปหามาไว้ถือกาอ้อมสิลงท่าแวดล้อมด้วยศาสตร์ป่ามุ่งหน้าลงสัวท่าน้ำเข้มใจตาฟังน้องในตอนนั้นบ่คิดว่าสิมีอาเพศตองมัจจุราชบ่เห็นตัวโอว่าสงสารเด้งเอเอ เบาบาบ่เห็นหัว มันศัตรูกำลังจองอยู่แคมนองหมอบสองเมื่อนั้นกะบินยักษ์ปวดจ้องห้อง ออกสะแวงมูเนื้อเลยมาพอเจ้าบ่าวสาม พวกกำลังเสียตากน้ำอยู่แคมฟังเจ้าน้องใส่แปลกกะใจพี่เดือกนักสะงนพี่คนแท้ สายนี้แม่สั่งงามพองอยู่กลางพองเนื้อป่าสัตว์นานาแวดล้อมขวาสายประหลาดเดือ บัวลุดนี้เป็นศาสตร์เสือมวลมนุษย์เดือเทวาเดือขุทาวสุกีจังแปลกคนภายไต ขันสิไข่คำตานขันจานอเอินเหียกายันดบดีกดีนี้เข้าป่าพาย เหตุจังใดจังสิได้หัวเสือนำไข่กูสิร้องเอาสอนใส่ให้ถือกป่าแล้วสวนดม จังสิไปทำเบาหนักหรือเบากะตามสร้าง ว่าเป็นอย่างสัตว์ต่างๆจังคอยติดต่อสนตามคนมากมี เกียรติแต่เพียงนอซ้ำเนียกะเลยลันลูกสอนใส่ เดโน ตวงว่าใจสุวรรณสามเตือกอุลานั้นตึงไว้ โลหิตใด แดงดาสงสารบาลมเท้า คำเอ้ย โอ้ โห ทรมานปวดเลาปันสีมวยเสียบสลาย สากดใจบ่คิดหายบ่หมายก็เว้นกรรมเพียงดูบคำกำสอนนางสาลอนนอนเนือง จางว่าทรมานด่วนต้นตัวยังบ่อยู่ พิษแพ้สานใจสะท้อนอ่อนภาคกาย แล้วจังคุมสติตั้งแข็งใจนอตานปาก ว่าไผเดนอ โอ้ยไผ่เดนอมาหลอบยิงพวกข้าประสงค์แท้แต่เรื่องใด พวกข้าโยป่าไม่ บ่เคยก่อความผิดอันใดนา บ่เป็นภัยเป็นพิษต่อปวงประสาทาน น่าสงสารความเว้าสุวรรณบาเอื้อนเอ้ย จังว่าออกโอตานพังสิ่งกะลำหา อันว่าคนขาสร้างกะหวังเพิ่งสิเอางาขามังสั่งปูปากะเพื่อกินยังเนื้อ ท่านสิมาปองขาสุวรรณบาบ่หูเหตุเดนอ ยาสิลบซ่อนหน้าให้มาเว้าว่าต่อกัน ข้าวข้างนั้นจอมลาดกาบินอยากฟังพาที่จอมขวานได้กล่าวพันดานา ง ว่าอาหัวปวดทั่วนอน้ำตาคอเขียดสั่งเวทบุรุษเพศนุ่มหน่อยคนนี้น่านับเถือ เถือกสอนหาว จนเมื่อเตือกิ้งเกือกสมสาวยังอยากเห็นตัวเฮาบ่อดโอยขอห้อง จางว่าเจละจาลวนคำงามสนอโสดเดนอ ทรงบ่โกดบ่แค้นจ้าเว้ากะมวนหัว ปรากฏตัวให้สาผู้ออกจากที่กำบังเดินมายังแคมหนองได้ก้าวเจรจาตาน วานดัวลากุมารหน่อยผู้แอมพอยอยู่กลางป่า เฮานี่เป็นเจ้าฟ้าผู้ของแคว้นทินสถานอาณาจักรเขตด้านกำไฟพาราณสีพุ่นแดว เสือเฮามีกาบินยากผู้โลกเหลือเถือยอง เมื่อนี่มาในห้องหิมพานต์ประพาสป่า เพื่อประสงค์เที่ยวล่ายิงเนื้อเจ้าเตือนภัย เจ้าหากเป็นลูกเทพไทย หรือหากว่าเป็นคนนำมาก่อนอีหยังให้บอกเฮาพ่อหู เจ้านี่มาตักน้ำไปยังให้บนบอกอันบ่าพ่อแม่เจ้ามีบ่อยู่ใส่ เมื่อนั้นภาวะไทยอาน้ำนอโพธิสัตว์เดโน ภาก็พาที่กันต่อกาบินจาแจง ข้าน้อยมีน้ำเอิญสุวรรณสามมนุษย์ศาสตร์พ่อแม่เท่าสองท่านก็อยู่ยัง ท่านนั้นบวชสืบสางเป็นเพศพระฤาษีเฮาเป็นคนอุปถัมภ์พำแพงดอกเพียนเดียงเพราะว่าสองเกลือทานเสียตาทั้งคู่ มัวมืดฟ้าบ่เห็นห้องเจ้าหุ่งหน แม่นสิมนหมดเมียนะข้าก็บ่เสียดายเดโน โอ้ยดูตนได้แม่นสองเขือเสียเท้าตายไปด้วย คงบ่มีไผสวยจนเจ้าอุปถากเดโน ไผสิหามากไม่มาไว้ว่าสู้กิน เมื่อข้าตายกะซ้ำเสียนโคโซยางกะจางหายเดโน คงอดตายพร้อมโซขาดกะใจในดาว ข้าแต่จอมกษัตริย์เท้าน้ำกาบินผู้ลือเดชดูว่าเฮาและท่านบ่เคยรวมว่าก่อกรรม ท่านนี่ยิ่งขาพระเจ้าเป็นพ่อป่าทรงอย่างท่านนั้นทำปะปังบาปมหันพูนเพิ่มนะปะหันเพียงนอตัวขาคนเดียวกะบ่แม่นจังบ่พ่อแม่ด้วยเสมือนต้องถูกสอน สอนดอกนี้มีเปียดมากสังหารแดนอ โอ้ยสามชีวิตสิหมดมรณังเมียน ข้าสิเสียวังมวยเขาสวยดับสาดบ่สามารถต่อตั้งยืนมันว่าต่อไป จังว่าสงสารเดียงเเอมสงสารเดเทพไทยพ่อและแม่ทั้งสอง ป่านนี้คงคอยคองบ่าวสามสิขึ้นคง คงบ่สั่งหอนหัวว่าบุตรตาสิพ้อยภาคตายจากแล้วหรือสิหูข้าวบา จังว่าสาธุ เดิง เอิง อินโยฝ่า ทางเจ้าป่ามาเหสากฟวงเทวาอาลักให้เบิ่งแยงสองทาน เสียนสมพันที่เพียนตั้งอานันตังให้ตุ่มตอมสวนสามใจตอมไก่สิขาดอยู่แล้วบ่นั้นซาสวนสิตาย เทพเทวาทุกขายอย่าแหน่งนายอดสู้ เด้อข้านี่มีกตัญญูภาคเพียรถนอมเดียง หลอนว่ายังไปหน้าสุวรรณบาสิบ่ปอย ว่าสิอุปถากเดียงให้เดิงเดือยบ่ตำต่อย แต่ว่าในตอนนี้จังว่าบุญลูกน้อย มาหอดบางมอลานัง เมื่อโอกาสวาสนาสิตอบแทนเพียงนี้ ไขว่าเจียแต่เพียงนานหันใจป่าบ่อาปากวิญญาณภาคจากลางนอนเนียง อ่อนสะดวยนั่นทอนา สัทธา โย